เลขบวกเป็นอย่างไร บวกกันให้เพิ่มขึ้นมา มีห้าบวกกับห้าเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบเอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการหาผลบวกโดยการตั้งบวกที่มีการทด จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เด็กๆสามารถหาผลบวกโดยการตั้งบวกที่มีการทดได้ค่ะ
แสดงวิธีการหาผลบวกค่ะ สี่สิบห้า บวก เก้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีการทำนะคะ เขียน สี่สิบห้า ค่ะ สี่สิบห้า บวก เก้า เราจะตั้งหลักหน่วยให้ตรงกัน และหลักสิบให้ตรงกันนะคะ ห้า บวก เก้า นะคะ ได้สิบสี่ค่ะ หลักหน่วยนำมาใส่ให้ตรงกับหลักหน่วย และหลักสิบนะคะ ทดอยู่ทางด้านบนของหลักสิบค่ะ สี่ ไม่มีตัวบวกนะคะ แต่มีตัวทด ให้เรานำไปบวกกับตัวทดค่ะ คำตอบที่ได้คือ ห้าสิบสี่ ค่ะ ต่อไปค่ะ ยี่สิบเก้า บวก สามสิบหก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เก้า บวก หก นะคะ ได้ สิบห้า ใส่ ห้า และทด หนึ่ง ด้านบนค่ะ สอง บวก สาม ได้ ห้า ห้า บวกกับตัวทดด้านบน เป็น หก ค่ะ คำตอบของ ยี่สิบเก้า บวก สามสิบหก นะคะ คำตอบที่ได้คือ หกสิบห้า ค่ะ ต่อไปค่ะ ในข้อที่หนึ่งค่ะ แปด บวกกับ ห้าสิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อันดับแรกนะคะ เขียนตัวเลขให้ตรงกันค่ะ แปด บวก สอง นะคะ ได้ สิบ ค่ะ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ค่ะ ห้า ไม่มีตัวบวกนะคะ แต่มีตัวทดคือ หนึ่ง ค่ะ ห้า บวก หนึ่ง ได้ หก ค่ะ เพราะฉะนั้น แปด บวกกับ ห้าสิบสอง คำตอบคือ หกสิบ ค่ะ ต่อไปค่ะ ยี่สิบเจ็ด บวก สิบแปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เขียนหลักหน่วยให้ตรงกัน และหลักสิบให้ตรงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาบวกที่หลักหน่วยก่อนค่ะ เจ็ด บวก แปด นะคะ เจ็ด นับต่ออีก แปด เจ็ด แล้วก็ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า คำตอบที่ได้คือ สิบห้า ใส่ ห้า ที่หลักหน่วย ใส่ ห้า ทด หนึ่ง นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาคิดที่หลักสิบค่ะ สอง บวกหนึ่ง ได้สาม และสามมีตัวทดด้านบนนะคะ คือหนึ่งค่ะ สาม บวกหนึ่ง คำตอบคือ สี่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ยี่สิบเจ็ด บวกสิบแปด คำตอบที่ได้คือ สี่สิบห้าค่ะ ต่อไปค่ะ สามสิบหก บวกหกค่ะ เขียนหลักสิบให้ตรงกัน และหลักหน่วยให้ตรงกันก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ คิดหลักสิบ ขอโทษค่ะ คิดหลักหน่วยก่อน หก บวกหก หก นับต่ออีกหก หก แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้สิบสองนะคะ ใส่สอง ทดหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ หลักสิบนะคะ มีสาม ไม่มีตัวบวกนะคะ แต่มีตัวทดคือหนึ่งค่ะ สาม บวกหนึ่ง คำตอบที่ได้คือ สี่ค่ะ เพราะฉะนั้น สามสิบหก บวกหกนะคะ คำตอบที่ได้คือ สี่สิบสองค่ะ ต่อไปค่ะ เจ็ดสิบห้า บวกกับ ยี่สิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ก่อนอื่นเลยเขียนตำแหน่งตัวเลขนะคะ ให้ตรงกันเสียก่อนค่ะ ห้า บวกห้านะคะ ห้า นับต่ออีกห้าค่ะ ห้า แล้วก็ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คำตอบที่ได้คือ สิบ ค่ะ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่งค่ะ หลักสิบนะคะ เจ็ด บวกสอง เจ็ด แล้วก็ แปด เก้า เก้า นะคะ มีตัวทดด้านบนอีกหนึ่งค่ะ เก้า บวกเพิ่มอีกหนึ่ง เป็น สิบ ค่ะ คำตอบที่ได้ของ เจ็ดสิบห้า บวก ยี่สิบห้า คำตอบคือ หนึ่งร้อย ค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจ แสดงวิธีการหาผลบวกของ สามสิบสาม บวก เก้า ค่ะ สามสิบสาม นะคะ เขียนตัวเลขในตำแหน่งเดียวกันให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย และหลักสิบตรงกับหลักสิบค่ะ หลักหน่วยนะคะ เก้า บวก สาม ค่ะ เก้า นับต่อเป็น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง ค่ะ สาม นะคะ ในหลักสิบไม่มีตัวบวกนะคะ แต่มีตัวทดค่ะ สาม บวกกับ หนึ่ง ที่เป็นตัวทดนะคะ คำตอบที่ได้คือ สี่ ค่ะ เพราะฉะนั้น สามสิบสาม บวก เก้า ได้ สี่ สิบสอง ค่ะ ต่อไปค่ะ หกสิบสาม บวก ยี่สิบเจ็ด ค่ะ หกสิบสาม บวก ยี่สิบเจ็ด ใส่ตัวเลขในหลักหน่วยและหลักสิบให้ตรงกันนะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาบวกที่หลักหน่วยก่อนค่ะ สาม บวก เจ็ด นะคะ เจ็ด นับต่อเป็น แปด เก้า สิบ คำตอบที่ได้คือ สิบ ค่ะ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นำหลักสิบมาบวกกัน หก บวก สอง ค่ะ หก บวก สอง เป็น แปด ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าเมื่อ หก บวก สอง เสร็จแล้วเรามีตัวทดด้านบน แปด เราต้องบวกกับตัวทดด้านบนก่อนคือ หนึ่ง ค่ะ แปด บวก หนึ่ง ได้ เก้า ค่ะ เพราะฉะนั้น หกสิบสาม บวก ยี่สิบเจ็ด คำตอบที่ได้คือ เก้าสิบ ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยห้า การหาผลบวกโดยการตั้งบวกมีการทดค่ะ ในข้อแรกนะคะ ยี่สิบแปด บวก ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพประกอบกันก่อนนะคะ ภาพนี้นะคะคือ ยี่สิบแปด ค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบแปด นะคะ และมาบวกกับ ห้า ค่ะ ซึ่ง แปด บวก ห้า นะคะ คำตอบที่ได้คือ สิบสาม ค่ะ เราก็จะนำ เพราะว่า แปด นะคะ บวกเพิ่มอีก สอง นะคะ คือตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ สองก้อนนี้นะคะ นำไปเพิ่มกับ แปด นะคะ แล้วจะครบ สิบ ค่ะ พอครบ สิบ แล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้ สามสิบ และเศษที่เหลืออยู่นะคะ ก็คือ สาม นั่นเองค่ะ คำตอบก็คือ สามสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาแบบแนวตั้งกันค่ะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งวาดรูปหรือเขียนรูปนะคะ แต่ในหนังสือนี้ดีนะคะ เขาทำรูปภาพมาให้เราดูประกอบด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนหลักสิบและหลักหน่วยให้ตรงกันก่อนนะคะ คือ ยี่สิบแปด บวก ห้า ค่ะ ห้า นะคะ บวกกับ แปด หรือ แปด บวก ห้า นะคะ ในหลักหน่วยนะคะ แปด บวก ห้า คำตอบที่ได้คือ สิบสาม ถูกต้องไหมคะ สิบสาม เราก็จะใส่ สาม ทด หนึ่ง ด้านบน ส่วนหลักสิบนะคะ ไม่มีตัวบวกเพิ่มนะคะ แต่มีตัวทดให้เรานำไปบวกกับตัวทดได้เลยค่ะ สอง บวก หนึ่ง คำตอบที่ได้คือ สาม ค่ะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบแปด บวก ห้า นะคะ คำตอบที่ได้คือ สามสิบสาม นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าเราตอบคำตอบเหมือนกับในรูปภาพประกอบทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆคะ ตั้งหลักสิบและหลักหน่วยให้แล้วเรียบร้อยค่ะ สี่สิบหก บวก เจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ หลักสิบคือ สี่ หลักหน่วยคือ หก และ เจ็ด ค่ะ หก บวก เจ็ด หก บวก เจ็ด นะคะ หก ไว้ในใจชูขึ้นมา เจ็ด นิ้ว หก แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม คำตอบที่ได้คือ สิบสาม นะคะ ควรใส่ สาม ทด หนึ่ง นะคะ แล้วค่อยหาคำตอบค่ะว่าหลักสิบมีคำตอบเท่าไหร่ เด็กๆคิดว่า สี่สิบหก บวก เจ็ด มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อต่อไปค่ะ แปด บวกกับ ห้าสิบเก้า หลักสิบนะคะ มีตัวเดียวคือ แปด ค่ะ และหลักหน่วยนะคะ คือ แปด บวก เก้า ค่ะ เดี๋ยวจะมาช่วยคิดตัวด้านหลังนะคะ แปด บวก เก้า นะคะ จะเท่ากับเท่าไหร่ แปด ไว้ในใจชูมา เก้า นิ้ว นับทีละหนึ่งค่ะ แปด แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด คำตอบคือ สิบเจ็ด ค่ะ ควรใส่ เจ็ด และทด หนึ่ง ในหลักสิบนะคะ ห้า อย่าลืมไปบวกกับตัวทดนะคะ เด็กๆคิดว่า แปด บวก ห้าสิบเก้า ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เขียนคำตอบลงไปในช่องว่างด้านล่างได้เลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยหก สามสิบเก้า บวก สิบเจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ จำนวนตรงนี้นะคะคือ สามสิบ กับ เก้า ค่ะ และตรงนี้คือ สิบ กับ เจ็ด ค่ะ ถ้าทำอย่างไรนะคะให้ เก้า นะคะ ครบ สิบ เราก็จะได้นำบล็อกนี้นะคะ หนึ่งกล่องค่ะ หนึ่งกล่องตรงนี้นะคะ มาเติมตรงนี้ค่ะ แล้วจะครบ สิบ ซึ่ง สามสิบ กับ สิบ ตรงนี้นะคะ สิ่งที่ได้ก็คือ สี่สิบ แต่ หนึ่งบวกเก้า ตรงนี้ก็ต้องบวกเพิ่มไปอีก สิบ นะคะ ได้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือ สี่สิบ นะคะ ตรงนี้บวกเพิ่มอีก สิบ นะคะ ก็จะเป็น ห้าสิบ ค่ะ และเศษที่เหลือตรงนี้นะคะ จะเหลืออยู่ หก คำตอบตรงนี้นะคะได้ ห้าสิบ กับ หก ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการหาด้วยวิธีการตั้งตัวเลขกันบ้างค่ะ หลักสิบตั้งให้ตรงกับหลักสิบ หลักหน่วยตั้งให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ เก้าบวกเจ็ดนะคะ เก้าบวกเจ็ดค่ะ เก้าไว้ในใจชูมาเจ็ดนิ้ว เก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกค่ะ ใส่อะไรเอ่ย ใส่หกที่เป็นหลักหน่วย ทดหนึ่งที่เป็นหลักสิบ สามบวกกับหนึ่งค่ะ สามบวกกับหนึ่งได้สี่นะคะ และสี่บวกกับตัวทดด้านบน สี่บวกหนึ่งเป็นห้าค่ะ ดังนั้น สามสิบเก้าบวกสิบเจ็ดนะคะ ได้ห้าสิบหกนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ แปดสิบแปดบวกสิบสองค่ะ แปดสิบแปดบวกสิบสองนะคะ ตั้งหลักสิบให้ตรงกัน ตั้งหลักหน่วยให้ตรงกัน คิดหลักหน่วยก่อน แปดบวกสองนะคะ ได้เท่ากับสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คิดที่หลักสิบ แล้วเขียนคำตอบค่ะว่า แปดสิบแปดบวกสิบสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ ต่อไปค่ะ ห้าสิบหกบวกสามสิบหกค่ะ หลักสิบบวกกัน หลักหน่วยบวกกัน หลักหน่วยนะคะ บวกกันก่อน หกบวกหกนะคะ หกบวกหก ได้สิบสองนะคะ และนำห้ามาบวกกับสามได้เท่าไหร่ อย่าลืมตัวทดนะคะ ห้าสิบหกบวกสามสิบหก เท่ากับเท่าไหร่ เขียนคำตอบลงไปด้านล่างได้เลยนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ด แสดงวิธีการหาผลบวกเช่นเดิมค่ะ ห้าสิบเก้าบวกเก้าได้เท่าไหร่คะ หน้านี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ลองฝึกคิดฝึกคำนวณด้วยตัวเองนะคะว่า ห้าสิบเก้าบวกเก้าได้เท่าไหร่ อย่าลืมนะคะ คิดหลักหน่วยก่อน แล้วค่อยคิดหลักสิบ ข้อต่อไปค่ะ หกบวกสามสิบเก้า ได้เท่าไหร่คะ คิดหลักหน่วยก่อนแล้วค่อยคิดหลักสิบค่ะ เจ็ดสิบเจ็ดบวกหกได้เท่าไหร่คะ คิดหลักหน่วยก่อนแล้วค่อยคิดหลักสิบนะคะ ต่อไปค่ะ สี่สิบห้าบวกห้าได้เท่าไหร่คะ คิดหลักหน่วยก่อนแล้วค่อยคิดหลักสิบนะคะ ต่อไปค่ะเป็น เดี๋ยวข้อนี้จะช่วยเขียนนะคะ แปดบวกกับสี่สิบแปดค่ะ ได้เท่าไหร่ และสามสิบสามบวกกับสิบเก้าได้เท่าไหร่คะ อย่าลืมใส่คำตอบมาให้คุณครูด้วยนะคะเด็กๆ แบบฝึกท้าทายหน้าที่หนึ่งร้อยแปดค่ะ ใช้เลขโดดที่กำหนดให้เขียนในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อให้ผลบวกตามที่กำหนดค่ะ ในข้อแรกนะคะจะมีลูกโป่งที่บอกตำแหน่งตัวเลขไว้นะคะคือ สอง และ สี่ ค่ะ ส่วนคำตอบที่ได้นะคะคือ สี่ และ หก ค่ะ ทำอย่างไรจึงจะตั้งตัวเลขให้ได้คำตอบตามที่โจทย์กำหนด สอง กับ สี่ นะคะ อะไรบ้างที่บวกกันแล้วได้ หก ก็คือ สี่ บวก สอง ค่ะ ถึงได้ หก และ สี่ บวกกับ ขอโทษค่ะ สอง บวก สอง ถึงจะได้เท่ากับ สี่ ข้อต่อไปค่ะ กำหนดให้ใช้ สอง และ สี่ เหมือนเดิม แต่คำตอบที่ได้นะคะ คือ สี่ กับ หก ค่ะ แน่นอนว่า สอง บวก สี่ ได้ หก และ สี่ นะคะ ไม่ต้องบวกกันก็ได้ค่ะ ในข้อนี้นะคะ อาจจะมีคำตอบที่หลากหลายได้นะคะ ช้อยให้มาเหมือนกัน โจทย์ให้มาเหมือนกัน แต่คำตอบเราอาจจะเขียนเป็น ยี่สิบสี่ บวกกับ ยี่สิบสอง หรือเขียน สี่สิบสอง บวก สี่ ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันค่ะ ในข้อแรกนะคะ กำหนดเลขมาให้คือเลข สาม กับเลข สี่ ต้องใช้แค่เลข สาม หรือเลข สี่ เท่านั้น แต่คำตอบด้านล่างนะคะ คือ เจ็ด กับ เจ็ด ค่ะ คือ เจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาดูที่หลักหน่วยกันก่อนนะคะ หลักหน่วยเด็กๆคิดว่าเลขอะไรบ้างเอ่ยที่บวกกันแล้วได้ เจ็ด ใช่แล้วค่ะ สาม บวก สี่ เลยค่ะ สาม บวก สี่ ได้ เจ็ด ตัวหลักหน่วยได้แล้ว ต่อไปเราคิดที่หลักสิบค่ะ สี่ บวก สาม ได้ เจ็ด สาม บวก สี่ ก็ได้ เจ็ด เช่นกันค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ กำหนด สาม กับ หก ให้ค่ะ และคำตอบต้องเป็น หกสิบเก้า นะคะ หกสิบเก้า ค่ะ เด็กๆคิดว่าอะไรเอ่ยที่บวกกันแล้วได้ เก้า คะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบก็คือ หก บวก สาม หรือ สาม บวก หก นั่นเองค่ะ แล้วอะไรคะที่บวกกันแล้วได้ หก อาจจะเป็น สาม บวก สาม ก็ได้ หรืออาจจะเป็น หก แล้วไม่มีตัวบวกก็ได้นะคะ ได้สองแบบเลย ต่อไปค่ะ ใช้ได้แค่เลข สาม และเลข สี่ ค่ะ ได้คำตอบคือเลข แปด และเลข เจ็ด ค่ะ แปดสิบเจ็ด นะคะ ในหลักหน่วยค่ะ ง่ายมากเลย บวกกันแล้วได้ เจ็ด แน่นอนว่าตรงตัวเลยคือ สาม บวกกับ สี่ มีค่าเท่ากับ เจ็ด แล้วอะไรล่ะคะที่บวกกันแล้วได้ แปด สาม บวก สาม ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ เพราะ สาม บวก สาม ได้ หก นะคะ สิ่งที่ได้คือ สี่ บวกกับ สี่ ค่ะ จึงจะได้ แปด ค่ะ ด้านล่างนะคะ สามข้อด้านล่างจะมีการใช้ตัวทดแล้วนะคะ อะไรเอ่ยที่บวกกันแล้วลงท้ายเป็นสี่คะ ข้อนี้ต้องตอบเก้าสิบสี่นะคะ มีเลขให้ใช้คือเลขหนึ่งและเลขเจ็ดค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งไม่ได้แน่นอนค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ส่วนเจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แค่แปดเอง แต่เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ถูกต้องไหมคะ เราก็จะใส่เจ็ดบวกเจ็ด คำตอบคือสิบสี่ ใส่สี่แล้วทดหนึ่งไว้ทางด้านบนค่ะ แล้วอะไรเอ่ยที่บวกกันแล้วได้เก้ารวมตัวทดด้วยนะคะ ถึงจะได้เก้า แปลว่าสองช่องนี้จะต้องบวกกันได้แปดนะคะ แล้วบวกกับตัวทดที่เป็นหนึ่งด้านบนจึงจะได้เก้าค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะคือ เจ็ดบวกหนึ่งนั่นเองค่ะ ถึงจะได้แปด แล้วค่อยไปบวกกับตัวทดด้านบนจึงจะได้เก้าค่ะ คำตอบของเจ็ดสิบเจ็ดบวกสิบเจ็ดได้เก้าสิบสี่นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า เลขที่กำหนดให้คือเลขสามและเลขแปดค่ะ และคำตอบนะคะคือเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ อะไรบ้างคะที่บวกกันแล้วได้หนึ่ง แต่มีเลขสามและเลขแปดนะคะ ใช่แล้วค่ะ นำตัวเลขสองตัวนี้มาบวกกันเลย คือแปดบวกสามค่ะ แปดบวกสามได้สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่งข้างบน หลักสิบนะคะ ด้านล่างนะคะ คำตอบคือเจ็ด มีตัวทดอยู่แล้วหนึ่ง แสดงว่าสองช่องนี้ต้องบวกกันแล้วได้เจ็ดนะคะ ขอโทษค่ะ สองช่องนี้บวกกันแล้วได้หกนะคะ แล้วนำไปบวกกับหนึ่งจึงจะได้เจ็ดค่ะ อะไรคะที่บวกกันแล้วได้หก ใช่แล้วค่ะ คือสาม สามบวกสามทดหนึ่งนั่นเองค่ะ จึงได้เจ็ดค่ะ มาดูข้อสุดท้ายของหน้านี้ค่ะ มีเลขที่กำหนดให้คือเลขสี่และเลขแปดค่ะ และคำตอบที่ได้คือ เก้าสิบบวกสองค่ะ สี่กับแปด คำตอบคือเก้าสิบสองนะคะ อะไรบ้างเอ่ยที่บวกกันแล้วได้สอง สี่บวกสี่ก็ได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหก แต่ว่าแปดบวกกับสี่นะคะ คำตอบคือสิบสองค่ะ ใส่สองทดหนึ่งด้านบน มีทดอยู่แล้วหนึ่ง ช่องสี่เหลี่ยมสองช่องนี้นะคะ จะต้องบวกกันแล้วได้แปด ซึ่งแปดบวกกับด้านบนถึงจะได้เก้านั่นเองค่ะ อ่า ได้แปดนะคะ เราอาจจะเขียนแปดตรงนี้อย่างเดียวก็ได้ หรือจะเขียนเป็นสี่บวกสี่เท่ากับแปด แล้วมีตัวทดข้างบนคือหนึ่ง คำตอบคือเก้าสิบสอง ก็ได้เช่นกันนะคะ
สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ คือการหาผลบวกของจำนวนสองจำนวน โดยการตั้งบวกต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกัน มาบวกกัน ถ้าผลบวกในหลักหน่วยเป็นหนึ่งสิบหรือมากกว่าหนึ่งสิบ ต้องทดหนึ่งสิบไปรวมกับจำนวนในหลักสิบนะคะ หนึ่งสิบก็คือสิบนั่นเองค่ะจากนี้นะคะให้นักเรียนทบทวนบทเรียนโดยการทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้า จนถึงหน้าที่ หนึ่งร้อยแปด ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ